สวัสดีครับ สำหรับวันนี้จะมาเรียนเขียนเกมด้วยโปรแกรม Unity กัน ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Unity เราสามารถไปดาวน์โหลดมาติดตั้งได้ที่เว็บไซต์ unity ทรี ดี ดอท คอม พอเข้ามาก็จะพบกับหน้าแรกก็เราก็เลือก Get Unity Now คลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดเขาก็จะมีรุ่นให้เลือกอยู่หลายรุ่น แต่ละรุ่นก็มีทั้งฟรีและเสียเงินเลือกเป็นรุ่นฟรีนะครับ ก็คลิกไปที่ดาวน์โหลด สำหรับการดาวน์โหลดนั้นก็มันจะเริ่มต้นจากการดาวน์โหลด Installer ก่อน ทำการดาวน์โหลด Installer ขึ้นมา พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะได้ไฟล์ Unity ก็ทำการเปิด โปรแกรมก็จะให้เราทำการติดตั้ง ก็คลิก Next ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับเครื่องผมก็ติดตั้งเรียบร้อย พอติดตั้งเสร็จเราก็ทำการ Register นะครับ สมัครสมาชิกนะสำหรับขั้นตอนนี้ผมก็ขอข้ามไป เรามาเริ่มกันนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ก็ทำการเปิดโปรแกรม Unity ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Unity นะครับ ก็จะพบกับหน้า Create Project เราก็มันก็จะมีในส่วนของ Project ก็คือให้ทำการ Create Project แล้วก็ในส่วนของ Getting Start ก็เป็นคำแนะนำก็มาคลิกสร้างโปรเจกต์ตรง New Project ในส่วนนี้นะครับเขาก็จะให้ใส่ชื่อโปรเจกต์สำหรับโปรเจกต์แรกผมตั้งชื่อเป็น First Project เราก็จะมาเรียนรู้พื้นฐานกัน ในส่วนของโปรเจกต์ก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะสร้างเกมในลักษณะ ทรี ดี หรือ ทู ดี ตอนนี้นะครับก็เลือกเป็น ทรี ดี จากนั้นก็คลิก Create Project หลังจากที่เราคลิก Create New Project ก็จะเข้าในสู่ของหน้าของ Unity ลักษณะของ Unity ก็มีในส่วนของหน้าต่างย่อยๆเต็มไปหมดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเซตรูปแบบของหน้าต่างกันก่อนนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ Layout Layout ตัวนี้คือเราจะปรับเปลี่ยนมุมมอง สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายแบบสอง by สาม หรือถ้าใครชอบมุมมองแบบ Split เป็น สี่ ก็สามารถเลือกได้นะครับ หรือจะเอา Default ครั้งแรกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าต้องการเหมือนกันก็ให้ให้เลือกสอง by สาม นะสำหรับหน้าต่างบนก็คือ Scene อันนี้ก็คือไว้สำหรับเราสร้าง Create ชิ้นงานใส่วัตถุต่างๆ ในส่วนของเกมอันนี้ก็คือรูปแบบหน้าจอเมื่อเมื่อเป็นเกมแล้วจะมีหน้าตาอย่างไร ในส่วนของ Hierarchy อันนี้ก็คือเก็บวัตถุต่างๆของซีน ในส่วนนี้เวลาเราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ในซีนแรกเนี่ยก็จะมีทุกๆซีนก็จะมี Main Camera ตัวนี้ก็คือกล้องกับ Light ก็คือแสง จะมี สอง ตัวนี้มาให้เสมอ ต่อมาในส่วนของแท็บ Project ก็คือหน้าต่าง Project ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ก็คือเป็นเป็นเหมือนกับที่บรรจุ สิ่งของต่างๆ ก็เหมือนกับเราสร้างโฟลเดอร์นะครับ โดยปกติก็จะมี Asset ขึ้นมาให้อยู่ เราสามารถ create เป็นโฟลเดอร์ย่อยๆนะเดี๋ยวต่อไปเราจะค่อยๆ create เพื่อจะจัดกลุ่มของของโปรแกรมหรือของงานหรือของภาพต่างๆที่เราที่เราสร้างขึ้นมา ในส่วนของ Inspector ก็คือเป็นการกำหนดค่าต่างๆของวัตถุ ถ้าเราเลือกวัตถุกล้องก็จะแสดง Inspect ก็ก็จะขึ้นเป็น Camera Inspector ก็จะแสดงรายละเอียดของ Camera นั้น รายละเอียดโดยปกติก็จะไม่เหมือนกันของแต่ละวัตถุ ทุกวัตถุจะมี Transform ก็คือระบุตำแหน่ง ระบุ Rotation แล้วก็ระบุขนาด Scale นะครับ ก็จะมีเหมือนกัน ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ว่าจะเป็นวัตถุประเภทไหนที่เราเลือก ถ้าเป็นแสงก็จะมีในส่วนของ Light ประมาณนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มคุณสมบัติโดยการ add component นะ พอคลิก add component ก็จะมีรายละเอียดปรากฏขึ้นมา รายละเอียดย่อยเยอะแยะเลย โอเค ตอนนี้เราเข้าสู่หน้าจอนี้ก็คงจะไม่รู้ว่าจะเฮ้ยจะเริ่มยังไงดีนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำโปรแกรมเล็กๆอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือมีมีลูกบอลกระเด้งอยู่บนพื้นนะครับ แล้วก็ไปกระทบกับวัตถุใดวัตถุหนึ่งแล้วให้มันมันหายไประเบิดขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นเป็นจุดเริ่มต้นกันก่อน ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องทำการสร้างพื้นนะ ก็โดยการเลือก Game Object เลือก ทรี ดี Object นะครับสำหรับพื้นเลือก Plane คลิกเข้าไปก็จะได้พื้น ถ้าเราเลือกมุมมอง ทู ดี ก็จะเป็นลักษณะแนว สอง มิติ เราคลิกออกก็จะเป็น สาม มิติ เราสามารถจะแสดงแสงหรือไม่แสดง ก็คือมีแสงหรือไม่มีแสง ในส่วนนี้ก็คือเป็นเรื่องของการดูลักษณะไหน ลูกศรตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเลื่อนแกนว่าเราจะเลื่อนไปทางซ้ายทางขวา วิธีการดูแกนก็คือสีแดงนี่คือ x แกน x สีฟ้าแกนแกน z สีเขียวคือแกน y อันนี้ก็คือเป็นแกน สาม แกน ต่อมาเดี๋ยวเราทำการใส่สีที่พื้น ตอนนี้พื้นเป็นสีขาว ถ้าเราต้องการใส่สี เราจะทำยังไงก็คือเราต้องสร้าง material ก่อนอื่นเนี่ย เวลาเราจะสร้างรายละเอียดต่างๆ เราควรจะสร้างโฟลเดอร์ย่อยๆสำหรับโฟลเดอร์เนี่ยก็จะบรรจุอยู่ใน Asset ให้ทำการ create folder แล้วก็ตั้งชื่อ materials นะครับ เติม s ก็ได้ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ material จากนั้นก็ create ตรงในส่วนของโฟลเดอร์ material เนี่ยคลิกขวา create เราก็จะเห็นคำว่า material เราก็ทำการเลือก material ก็จะปรากฏลูกกลมๆ ลูกบอล เราก็ทำการตั้งชื่อ สมมุติผมตั้งชื่อเป็น P L A N color จากนั้นทำการเปลี่ยน albedo ก็คือเป็นการเปลี่ยนสี พอคลิกที่ Albedo ก็จะปรากฏหน้าต่าง Color ขึ้นมา เราต้องการจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรก็เลือกตามต้องการ ผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน จากนั้นก็ปิด ในส่วนของ Material ที่เป็น Plane Color ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนค่าต่างๆในนี้ตามต้องการ พอเราได้ Material เรียบร้อย เราต้องการจะเอาสีของ Material ที่เราสร้างไว้เนี่ยมาใส่ ก็ทำการลาก แล้วก็มาปล่อยไว้ ก็จะได้เป็น Material มาปรากฏอยู่ในส่วนของพื้น สังเกตปรากฏ Plane Color ขึ้นมานะครับ มันก็คือการ add Material เข้ามาในในส่วนของ Inspector ของของพื้นตัวนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ วัตถุนี้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราสร้างวัตถุมันก็จะปรากฏตรงนี้ทำการสร้างวัตถุทรงกลมไป Game Object ไป ทรี ดี Object Sphere ก็จะได้ลูกกลมๆลูกบอลขึ้นมา เราสามารถจะปรับให้มันอยู่ในมุมไหนก็ได้ โอเค ในส่วนนี้เราเราได้วางลูกบอลเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองสร้างในส่วนของ Material ของก็คือสีของลูกบอล ก็คลิกขวา Create Material ก็เป็น Ball Ball Color เปลี่ยนสี เอาเป็นสีแดง ลากมาไว้ที่บอล ก็จะเห็นเป็นลูกบอลสีแดง เดี๋ยวเรามาปรับให้ลูกบอลมันสูงขึ้นมา ก็อยู่ที่ตำแหน่ง y สมมุติเราปรับให้เป็นจุดห้าให้พอดีกัน ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำลูกบอลกระเด้ง
ให้ไปคลิกที่ลูกบอลนะครับ จากนั้นมาที่ Add Component เลือก Physics เลือก Rigid Body ก็จะปรากฏ Rigid Body ขึ้นมานะครับ
พอปรากฏมาเสร็จนะครับ ก็โอเค ตอนนี้เรายังไม่ต้องไปกำหนดค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ลองทดสอบรันนะโดยคลิกปุ่ม play จะสังเกตว่าตอนนี้ลูกบอลตกแล้วนะ stop play ก็ตกมาแค่นี้นะครับ การทำลูกบอลให้เด้งได้นะครับ ก็เราต้องสร้าง material นะครับ ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็น physics material ก็ไปทำการคลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใน asset ในส่วนของ material คลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับ เลือก create เลือก physics material อยู่ข้างล่างอาจจะล้นหน้าจอนิดนึง ก็จะปรากฏ physics material ขึ้นมา เราก็ตั้งชื่อ Bouncy ต่อมาก็ไปที่ลูกบอลนะครับทำการ add component เลือก physics แล้วเลือก sphere collider นะก็จะปรากฏ sphere collider พอดีหน้าจอผมเกินนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ปรากฏอันนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นคำว่า material ตัวนี้ให้ทำการลากตัวนี้ โอเค ขออภัยนะครับ ให้ทำการลาก Bouncy นะครับ Material ตัวนี้มาใส่ไว้ในส่วนของ Material ในส่วนของ Sphere Collider ก็จะได้ Bouncy เรียบร้อย พอได้เสร็จเราลองทดสอบโดยการรัน โอเค ยังไม่กระเด้งนะครับ ก็คือเพราะเรายังไม่ได้กำหนดค่าให้มันนะ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้กำหนดอัตราการเด้งของ Bouncy นะครับ ก็ไปที่ Material Bouncy นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของ Inspector ให้กำหนดค่าในส่วนนี้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ก็คือต้องการจะเด้งขนาดไหน ถ้ากำหนดเป็น หนึ่ง ก็คือค่าสูงสุด พอกำหนดเสร็จให้ทำการลองรันดูนะครับ ก็คือตัวนี้มันก็จะถูกผูกกันเรียบร้อยอยู่แล้ว ก็ทำการรัน พอรันเสร็จก็จะเห็นอัตราลูกบอลจะเด้ง ต่อมาเราจะมากำหนดให้พื้นผิวรับแรงกระเด้งนะครับทำให้ลูกบอลกระเด้งไม่หยุด ในส่วนนี้นะครับ ตรงพื้นผิวก็จะมีในส่วนของ Inspector ในในตัวที่เป็น Mesh Collider นะครับให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นพื้นตัวนี้ก็จะมี Material ซึ่งตอนนี้กำหนดเป็น None นะครับ เรามี Bouncy อยู่ที่ใช้กำหนดอัตราการเด้งของของลูกบอลเดี๋ยวนี้นะครับ ก็เอามาใช้ในตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นเด้งสะท้อนกลับ ก็เอามาใส่ลากมาใส่ ก็จะได้ Material ของของ Mesh Collider นะครับ เรียบร้อยในส่วนของพื้นนะครับ กับลูกบอลก็มีอยู่แล้ว ถ้าลูกบอลก็จะอยู่ในส่วนของ Sphere Collider นะครับ ตรงนี้เราลอง play ดู จะสังเกตว่าลูกบอลกระเด้งอยู่ตลอด เดี๋ยวเราจะลองมาทำการบังคับลูกบอลดู สมมุติลูกบอลเด้งอยู่เนี่ย เราจะให้มันมันวิ่งไปทางด้านซ้ายด้านขวา อันนี้เราก็ต้องมาเขียนคำสั่งกัน ในการเขียนคำสั่งนั้น เดี๋ยวเราจะต้องสร้างในส่วนของโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ อันนี้เรามีโฟลเดอร์ material เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะสร้างอยู่ใน asset นะครับ ก็คลิกที่ที่โฟลเดอร์ asset คลิกขวาเลือก create เลือกโฟลเดอร์ ตั้งชื่อว่า script เดี๋ยวเราจะมาสร้างคำสั่ง script นะครับในการควบคุมการเคลื่อนที่ของลูกบอลนะครับ ก็ให้ไปที่ลูกบอล จากนั้นก็มา add component เลือกเป็น new script นะครับอยู่ด้านล่าง พอขึ้น new script ก็ตั้งชื่อในส่วนของ name เป็น ball move เลือกเป็น C sharp จากนั้นก็คลิก add พอดีหน้าจอล้นนะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของคำสั่งภาษา C ปรากฏขึ้นมา แต่เนื่องจากว่าตอนนี้มันอยู่ใน asset นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะย้าย ball move ภาษา C นี้ไปไว้ในสคริปต์ก็ลากไปใส่ไว้ ภายใต้สคริปต์ก็จะมีสคริปต์ตัวนี้ เวลาเราจะเข้าไปแก้ไขนะครับ ก็ดับเบิลคลิกได้เลย หรือดับเบิลคลิกตรงนี้ก็ได้ หรือดับเบิลคลิกที่ที่ ในส่วนของ Inspector ของของวัตถุนั้นๆ ในส่วนของสคริปต์ ดับเบิลคลิก อันนี้ก็คือเป็น Mono Developer เป็นเป็น default ของ Unity นะครับ ก็คือมันเป็น Editor ในการเข้าไปเขียนคำสั่งนะครับ ในส่วนของของภาษา C ให้กับโปรเจกต์ของเรา เดี๋ยวเราจะทำการบังคับลูกบอลให้มัน move ไป move มานะครับ โดยการเขียนคำสั่งในส่วนนี้ เดี๋ยวมาดูโค้ดคำสั่งก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เราสร้างสคริปต์ขึ้นมา Unity ก็จะ generate ชุดคำสั่งขึ้นมานะครับ โดยมีฟังก์ชัน สอง ตัวก็คือ void start ก็คือฟังก์ชัน start กับฟังก์ชัน update ในส่วนของฟังก์ชัน start เนี่ย มันจะกระทำครั้งเดียวเมื่อสร้างวัตถุวัตถุนั้นถูกสร้างขึ้นมา ในส่วนของฟังก์ชัน update นี้ก็คือจะทำทุกครั้งนะครับ เมื่อเมื่อเข้าสู่เฟรมสำหรับคำสั่งที่เราจะเขียนกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมทำการสร้างตัวแปรแปร private เป็นประเภท rigidbody ตั้งชื่อตัวแปรเป็น rb ต่อมาก็สร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งเป็นประเภท float ตั้งชื่อเป็น speed ในส่วนของ start เราจะสร้างตัวแปร object นะครับ ก็คือโดยการ get component ของ rigidbody มาใส่ไว้ในตัวแปร rb ที่เราสร้างขึ้นมาก่อนหน้านะครับ ก็คือ rb เท่ากับ get component จากนั้นก็อ้างถึง component โดยอยู่ภายใต้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าของ rigidbody แล้วก็วงเล็บปิดเปิดนะครับ ใส่ semicolon ปิดท้าย อันนี้ก็คือเป็นการสร้างนะครับ ก็คือ get component ของ rigidbody ของตัวมันเองเนี่ยแหละ มาเก็บไว้ในตัวแปรก็คือ rigidbody อันนี้ก็คือของของบอลนะครับของบอลต่อมาก็ทำการเขียนคำสั่งในส่วนของ void update นะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันจะมีฟังก์ชันอัปเดตเป็นมาตรฐานนะครับ ฟังก์ชันอัปเดตอันนี้มันจะทำงานต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเครื่อง ถ้าเครื่องไหนเร็ว อัปเดตนี้ก็จะทำงานเร็วขึ้น ดังนั้นเนี่ย โดยปกติเขาจะใช้ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากอัปเดตตัวนี้เป็น fix fix update นะครับ fix fixed fix update ก็ทำงานเหมือนกันกับอัปเดต เพียงแต่ว่ามันจะไม่สนใจความเร็วของเครื่อง มันก็จะเป็นค่ามาตรฐานของของของ Unity ความเร็วมาตรฐานนะครับ ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะบังคับโดยการ โดยการใช้อะไรลูกศรซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาก่อนนะครับ ก็คือบังคับแกน x แกน y นะ โดยการอาศัยการเก็บค่านะครับ เดี๋ยวต้องตั้งตัวแปรก่อน แกน x เท่ากับ inp รับค่า input จาก get axis axis นะครับ ก็คือจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือรับค่าจากเขาเรียกว่า joystick แกนของ joystick แต่เราก็ประยุกต์ใช้กับกับ คีย์บอร์ดได้นะครับ ก็คือแทนลูกศรซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาบนล่างอะไรพวกนี้นะ ก็คือจากนั้นก็ ตั้งชื่อ horizontal นะครับ ปิด y input แกนตั้ง อืม โอเค ต่อมาทำการ add force นะครับ add force ก็จะมีแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะครับ ในส่วนนี้ก็แกน x ก็คือค่า x นะครับ แกน y ไม่มีก็ใส่เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ f ก็คือศูนย์ประเภท float นะครับ แล้วก็แกน y ก็คือตัว y ตัวแปร y โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือโค้ดคำสั่งสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราทำการเซฟไปที่ไฟล์เซฟ จากนั้นไปที่ Unity ทำการรัน รู้สึกว่าเกิด error โอเค add force ผม เขียนผิด นะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ คำสั่งนะ มันเขียนที่ตรงนี้ ขออภัยเขียนผิด ต้องเป็นจุดลืมไปว่ามันเป็นวัตถุ โอเคทำการเซฟอีกครั้ง R play ลูกบอลกระเด้งเรียบร้อย เราลองใช้ลูกศรซ้ายขวา มันก็จะย้ายไปซ้ายย้ายมาขวา นะครับ ตอนนี้กระเด้งไม่หยุด แต่ถ้าหลุดขอบมันก็จะหายต่อมไปเลยนะครับ โอเค ตุ้มหายไป อันนี้ก็คือเป็นการบังคับนะครับ ซึ่งเราเขียนคำสั่งอยู่ในนี้ โอเค เมื่อกี้นี้ ยังไม่จบนะครับคำสั่งยังไม่จบ เมื่อกี้เรามีตัวแปร speed นะครับ ก็คือความเร็วของในการบังคับทิศทาง เรา ตอนนี้ความเร็วมันเป็น default เราก็สามารถเพิ่มความเร็วมันมันได้ตามต้องการก็คือใส่คูณ speed เข้าไป ทั้งสองแกนเลยนะครับ จากนั้นก็ save แล้วก็ play speed ไม่ไปไหนนะครับอ้าวทำยังไงที่จะให้ speed มันทำงาน ก็ไปคลิกที่ลูกบอล เมื่อกี้นี้เราสร้างตัวแปร Public ชื่อ speed ไว้ในส่วนของตัวนี้นะครับ ในส่วนของ Public พอเราเข้าไปคลิกที่ลูกบอลปุ๊บ เราก็จะเห็นตัวแปร speed โผล่ขึ้นมานะ อันนี้มันขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวแปร Public นะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ในส่วนของ Inspector เราก็สามารถใส่ค่าเข้าไปได้ โอเค พอใส่ค่าเสร็จก็ทำการ play อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็น speed มันวิ่งไปตืดเร็วขึ้น อันนี้เรากำหนดค่าได้ตามต้องการ อันนี้ก็คือเป็นการเขียนคำสั่งง่ายๆนะครับสำหรับในในช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนำวัตถุมาใส่ไว้นะครับ เพื่อให้ลูกบอลมันกระเด้งชนกัน แล้วให้มันระเบิดตอนหน้ามาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ